โอเคครับ สวัสดีทุกคนเนาะ คุณอยู่กับผมเองนะครับเรโนะก็อันนี้จะมารีวิวเว้นใหม่สำหรับ D4DJ เนาะ ก็ตอนแรกผมกะจะรีวิวเว้นในคลิปก่อนหน้านี้รีวิวเป็นแบบรอบสุดท้ายนะ ก็คือแบบเป็นครั้งสุดท้าย แต่แบบผมแบบคิดไปคิดมาแบบว่า เอ้ย เราแบบว่าไม่ควรอะไรดีกว่าเลิกรีวิวเว้นเนาะ เราก็แบบรีวิวเว้นต่อไปเนาะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาว่างเนาะ ก็ตามนี้เลย ก็อันนี้ก็จะเป็น birthday ของซาโอรินะเผื่อใครที่แบบไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมมาทำเว้นก็น่าจะแบบวันที่2ไม่ดิวันที่3แล้วเนาะก็ตามนี้เลย เว้นก็เป็นไซส์โนวาเหมือนเดิมเลย มาเราเข้ามาอยู่หน้านี้ใช่ปะมันเราก็ไปดูของแรกกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ตามนี้ของแรกนะ ก็เข้ามาเลยไซโนวานะ ก็ผมไปเล่นมาเนาะก็จะเป็นอีโมจิของลิก้าเซโตะนะ ก็ตามนี้เลย ผมก็แลกให้ดู แล้วก็เพชรนะครับ ก็300เนาะก็แลกแร่นี่ก็ใครแร่น้อยๆ ก็แนะนำเก็บนะ แล้วก็จะเป็นบัตร skill B เนาะก็ตามนี้ไอ้พวกนั้นผมขอยังไม่แลกละกันนะครับ หลักๆก็ควรแลกเป็น เมื่อกี้อย่างที่ผมกดไปนะ ก็จะเป็นเพชรแล้วก็จะเป็นอีโมจินะ เป็นต้นที่ควรแลกนะตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของ rank นะ ก็ผมว่า ผมก็อยากให้มันเปิดเร็วๆเนาะก็ตามนี้ซูบากิเนาะตามนี้เลย ต่อไปไปดูกาชาดีกว่านะ มาเราเข้ามาอยู่หน้ากาชานะครับ ก็ผมจะพูดให้กับทุกคนฟังเลยเนาะกาชารอบนี้ก็ 40% นะครับ ก็มีสอง passive ปะไม่รู้อ่ะ น่าจะใช่ไหม ไม่รู้ว่าใช่ไหมน่าจะมี passive เดียวนะ ก็ตามนี้ อันนี้เป็นตัว3ดาวนะครับ ที่ skill เยอะที่สุดในเกมเนาะก็ 30% นะ ก็ตามนี้เลย3ดาว 3ดาวเท่ากับ4ดาวเวอร์ชันเก่าเนาะก็อันนี้ก็เป็น skill 40 เปอร์นะครับ ถามว่าควรหาไหมก็แนะนำนะครับ จากปากผมเลยเนาะถ้า status ดีนะครับ เราก็หาไปเถอะแต่ถ้าแบบ skill แบบ 40 เปอร์บางทีมันก็ไม่น่าหานะ เพราะว่าอย่างบางคนเล่นนะครับเขาสน skill เนาะเขาไม่ค่อยได้สน status อย่างนี้ก็ อันนี้ก็ผมแนะนำว่าไม่ต้องหาก็ได้นะ มันเป็นตัว collab นะไม่รู้ว่าเอ้ยไม่ใช่ collab ดิ เป็นตัวธรรมดา ส่วนอันนี้เป็นกาชา birthday ซาโอรินะ ก็ตามนี้เลย birthday ซาโอริถามว่าผมอยากได้ไหมก็อยากได้นะ เพราะว่าซาโอริมันก็55 เปอร์เนาะก็ ก็อยากจะพูดนะว่ามันไม่ทำตัวมาแล้วเนาะตามนี้ ผมก็มี Birthday Saori นะแต่เป็นเวอร์ชันเก่านะ50 เปอร์นะก็ตัวเนี้ยถือเทเลโค้งเนาะตามนี้เลย ต่อไปเราไปดูกันจัดตัวดีกว่านะผมรีวิวเว้นช้าผมบอกแค่นี้เพราะว่า ผมหยุดงานเนาะก็มันแบบหยุดสัปดาห์หนึ่งทำงานเนาะก็แบบมีหยุดวันหนึ่งผมก็เลย มาทำวันนี้แหละวันอาทิตย์เนาะก็เพราะว่าว่างไง เพราะปกติก็คือแบบผมมันก็ไม่ค่อยว่างนะก็ตามนี้ นี่เรามาดูกันจัดตัวดีกว่านะอันนี้ก็ไม่ต้องโชว์เนาะตามนี้เลย ตัวที่ใช้นะก็ผมพูดเลยนะก็จะเป็นเลโทเกสึนะแล้วก็เป็นลิก้านะครับแล้วก็เป็นมิโกะ แล้วก็เป็น ฮิโร่นะสี่ตัวนี้ เอาตัวอะไรขึ้นก่อนก็ได้ผมใช้เป็นมิโกะ2 ปีนะครับก็เป็น เล collab นะจำไม่ได้แล้วว่า collab กับอะไรนะแต่มันคือ ตัว collab อะกับลิก้านะแจกฟรีนะ2ตัวนี้นานแล้วด้วยถ้าใครเล่นทันนะ แล้วก็ฮีโร่1 ปีเนาะก็ตามนี้เลย skill เวล5หมดนะ พื้นก็ไม่ต้องให้ดูเนาะเพราะมันเป็นพื้นแบบลอนโดหรืออะไรเนี่ยขี้เกียจจัดเนาะตามนี้ ผมขี้เกียจจัดพื้นนะก็เลยใส่ไปเยอะ อันนี้ก็เป็นไดรี่เนาะ ไม่ใช่ไดรี่ดี week achievement ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะก็ของอีเวนต์มันก็ให้เราไปเล่นอย่างเดียวมันไม่ได้ให้เรามาทำอะไรเนาะก็ตามนี้ ต่อไปเราก็ไปดู อีเวนต์กันดีกว่านะ อ่ะเผื่อใครไม่รู้เนาะไอ้แต้มเมื่อกี้ม่วงๆที่มันแบบซื้อบักกี้3 ดาวมาจากอันนี้เนาะขับเนาะ มันปิดเนาะผมเล่นวันแรกมันเข้าได้นะ เล่นแล้วแต้มไม่ขึ้นเนาะก็ตามนั้นอะ เราไปดูเว้นนี้ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วผมลืมบอกเนาะ เว้นนี้เป็นเว้นการ์ดแดงนะครับก็เว้นหมดวันที่1 ธันวานะ1 ธันวานะครับเวลาก็1 ทุ่มประเทศไทยนะก็ตามนี้เลย เว้นไซโนวานะครับ ปกติมันจะไม่ได้เข้ามาหน้านี้หรอกมันจะอยู่หน้านี้นะ เว้นนี้นะครับก็เป็นการแดงใช่ปะ เราเล่นเพลงอะไรก็ได้ที่เราชอบเลยเนาะเอาลงไปเลยนะเพราะว่า เว้นนี้มันให้เลือกเพลงทั้งหมด4 คนนะรวมเราด้วยตามนั้นนะ เว้นนี้ไม่สามารถโยนเพลงได้นะต้องพูดก่อน ตามนี้มีฮีโร่แจกฟรีด้วยนะครับเนาะใครไม่มีฮีโร่ก็ ใช้ฮีโร่ตัวนี้ไปก็ได้นะ 30% เลยนะ ถือว่าเป็นตัวโหดอยู่นะ 30 เปอร์เนาะตามนี้เลย มันเป็นตัวอะไรอะลูมิน่าหรอมันคือตัวไหนเนี่ยมันเป็นวงอันนั้นอะ วงที่อยู่กับมิชิรุไหมไม่รู้ใช่ไหม ตาก็ตามนี้เลยผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะสำหรับเว้นพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็นไดรี่นะครับคนขยันเนาะก็คือแบบ เล่นบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะเป็นต้นนะน่าจะใช่อันนี้ก็เป็นตาห้องนะครับแล้วผมจะบอกอีกทีเนาะว่ามันคืออะไรตาเมื่อกี้นะ โอเค ไปเรามาดูการใช้การ์ดแดงนะการ์ดแดงผมมี 3,000 นะก็ตามนี้ เพื่อนๆเห็นตาเมื่อกี้ป่ะที่มันโล่งๆที่มันไม่มีของแจกอ่ะมันคือห้องอันนี้นะ ห้องการ์ดแดงวิธีเล่นการ์ดแดงก็กดตามมาเลยเนาะเราก็กดเข้าไปนะแล้วเราก็กดนี่ แล้วเราก็เลือกเนาะว่าเราจะใช้การ์ดแดงเท่าไหร่ตามที่เรามีนะครับผมจะใช้เท่านี้แต่ผมก็ไม่เล่นนะแนะนำว่าลงเว้นก็จัดทีมเว้นไปลงนะมันจะได้แต้มเยอะ แต้มเยอะจริงๆนะ ตามนี้เลยห้องมีทั้งหมด4ห้องนะก็ตามนี้แต้มเท่านี้ใช่ไหมพอไปใช้การ์ดแดงก็แบบ ขึ้นไวนะแล้วก็ข้อเสียก็การ์ดแดงก็อย่างที่พูดไปเนาะอันดับมันก็จะลงเร็วเพราะว่า มันเป็นเว้นที่ขึ้นไวลงไวนะครับเว้นการ์ดแดงต้องบอกเลยมันไม่ใช่ว่าเว้นมันไม่ดีนะเว้นมันดีมาเราก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะว่า เว้นนี้รับเพชรได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมแลกไป300นะครับ300เพชรเนาะแล้วก็อันนี้อีก350นะ ก็รวมเป็น650เพชรนั่นเองนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับ650เพชรในเว้นนี้ที่หาได้ ส่วน story อันนี้ผมยังไม่รับแล้วกันนะครับเนาะตามนี้เลย ก็รับได้650เนาะก็ถ้าใครขยันลงเว้นหรือขยันเล่นเว้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพชรเก็บไว้เนาะก็ตามนี้ โอเคผมให้ดูโปรโมชั่นเกมแล้วกันว่ามันขายอะไรบ้างนะ ทำไมมันถูกอย่างวะ เนี่ยมันถูกเกิน เฮ้ยบนนะ โอเคมันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแพ็กซาโอรินะเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ปะมันมีเซตเสียงไหม จำไม่ได้ละเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ เซตเสียงก็ไม่มีนะครับก็ตามนี้ผมใส่พื้นลอนโดนะของก็เกี่ยวกับลอนโดไม่เกี่ยวกับ ของอื่นเลยตามนี้เลยโอเค ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะโอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูได้ที่ช่องนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายเนาะ